ทำอย่างไรไม่ให้ถูกหลอกกินยาความดันฟรี มีใครบ้างไหมคะ ที่ตอนนี้กินยาความดันอยู่ แล้วรู้สึกยังไงบ้างทรมานไหมคะ หลายคนไปกินยาความดัน ช่วงแรกๆก็กินแค่เม็ดเดียว หลังผ่านไปแล้ว 3 เดือน ไปตรวจซ้ำอีกทีหนึ่ง คุณหมอก็บอกว่า ความดันยังไม่ดีขึ้นมาเลยนะ เลยเพิ่มยาตัวที่ 2 มาให้ พอเรากินยาไปเรื่อยๆ ยาก็ค่อยๆงอกออกมาเป็น 3 เม็ด 5 เม็ดบ้าง จากเดิมที่เราไม่เป็นไขมัน ก็มียาไขมันเพิ่มขึ้นมา จากเดิมที่ไม่เป็นเบาหวาน ก็มียาเบาหวานเพิ่มขึ้นมา สุดท้ายจากไม่เป็นโรคไต ก็มียาโรคไตเพิ่มขึ้นมา สาเหตุที่หลายคนถูกหลอกให้กินยาความดันฟรี มาจาก 2 สาเหตุ สาเหตุแรกมาจากการเป็นความดันหลอกหรือไวโค้ดหมายความว่าเราวัดความดันที่บ้านเป็นปกติ แต่พอเราไปวัดความดันที่โรงพยาบาลทีไรความดันจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 140 บ้าง 150 บ้าง เหมือนกับที่เราไปพบหมอแล้วเราตื่นเต้น หมอก็เลยให้ยาความดันมากินแบบฟรีๆ ถ้าเกิดภาวะแบบนี้ขึ้น เราลองวัดความดันอยู่ที่บ้านในช่วงที่เราไม่ตื่นเต้น แบ่งวัดเป็น 2 ช่วง หลังจากตื่นนอนตอนเช้า วัดอีกครั้งหนึ่ง ช่วงก่อนนอนทำแบบนี้ภายใน 7 วัน แล้วมาดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ถ้าความดันไม่เกิน 120 แสดงว่าเรามีความดันเป็นปกติ แต่ถ้ามีความดันเกินกว่า 140 แสดงว่าเราเป็นความดันสูง ถ้าเรามีความดันสูง เราค่อยไปปรึกษาคุณหมอ จะทำให้เราไม่ต้องไปกินยาฟรี สาเหตุที่ 2 เป็นเพราะว่าเราละเลยการตรวจสุขภาพทำให้เราไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงของการเกิดความดัน เพราะหลายๆโรคทำให้เกิดความดันสูงได้ อย่างเช่น หลอดเลือดไตตีบ หมวกไตอักเสบ มีภาวะอ้วน หยุดหายใจขณะหลับ เป็นไทรอยด์หรือบางคนกินยาสเตียรอยด์เป็นประจำ ซึ่งโรคเหล่านี้ทำให้ความดันสูงได้ ตอนที่เราไปวัดความดัน เราควรให้หมอตรวจโรคเหล่านี้ด้วย ถ้าเราเป็นเราจะได้รักษาได้ถูกจุด เราจะได้ไม่ต้องไปกินยาความดันฟรี โดยปกติแล้วความดันจะเกิดจากเส้นเลือดตีบแข็งตัวทำให้เลือดไม่สามารถไหลไปเลี้ยงตามส่วนต่างๆของร่างกายได้ ถ้าเราเป็นความดัน เราสามารถจะลดความดันลงมาให้เป็นปกติได้ด้วย 5 เทคนิคนี้ เทคนิคแรกคือการลดน้ำหนักเส้นเลือดได้ขยายตัวขึ้น และเพิ่มการยืดหยุ่นของเส้นเลือดได้ เทคนิคที่ 2 เลี่ยงควันบุหรี่และการดื่มแอลกอฮอล์ในควันบุหรี่มีสารนิโคตินและอัลคาลอยด์ที่ทำให้หลอดเลือดแข็งตัวขึ้น ส่วนแอลกอฮอล์ทำให้หลอดเลือดขาดความยืดหยุ่น เทคนิคที่ 3 ออกกำลังกายแบบแอโรบิกวันละ 30 นาที จะช่วยทำให้หัวใจแข็งแรงขึ้น และสามารถจะสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงตามส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีขึ้น เทคนิคที่ 4 กินอาหารที่มีไฟเบอร์สูง ช่วยในการปรับความสมดุลของลำไส้ และช่วยในการดูดซึมไขมันเข้าสู่ร่างกายของเราได้ช้าลง เทคนิคที่ 5 ตัดการกินเกลือที่อยู่ในรูปแบบต่างๆ อย่างเช่นเกลือที่อยู่ในรูปแบบของอาหาร เครื่องปรุงรส และซอสต่างๆ ถ้าเราตัดการกินเกลือได้ จะทำให้ความดันลดลงมาเร็วมาก ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ได้นะคะ ด้วยรักจากครูรัฐเกษียณแบบพาสซีฟ